ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เดินในดันเจี้ยนนะครับ Hollow Halls Cyclops นะครับ Revelwoods นะ ชื่อภาษาอังกฤษเขาประมาณอย่างนี้นะ แต่ถ้าเป็นไทยก็ มันจะเป็น quest หนึ่งนะ ในตัวของ NPC นะ พ่อค้าที่เป็นนักเวทนะ เพื่อมาปลดล็อกไอ้เครื่องมือ craft ของนะ เนี่ย คุณจะเห็นในภาพไหมที่เป็นเหมือนรูปคบเพลิงอะโถงร้างเนี่ยนะ สำหรับท่านใดที่เพิ่งเล่นใหม่ๆก็ไม่เคยเข้าดันเจี้ยนนี้นะ ต้องบอกไว้ว่า โอ้โห ยากมากนะ ในคลิปนี้นะ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะ ผมไปปรับ ในหน้าการแก้ไขนะ การตั้งค่านะ ให้ เลือดมอนนะ ลงเหลือ 50% นะ ผมยอมรับเลยนะ โอ้โห เพราะว่าดันเจี้ยนนี้นะ จริงๆเขาแนะนำให้เข้าหลายๆคนนะ แต่คนเดียวก็ได้นะครับ คุณก็ปรับเอาตามความเหมาะสมเหมือนกันนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนมอนโคตรเยอะเลยนะ แล้วก็ตีแรงนะ ถ้าเล่นแบบปกติไม่ปรับอะไรนะ โอ้โห ผม เข้ามาหลายรอบมากมากแล้วนะ ประมาณสัก 2-3 วันเลยนะ ยังไม่ผ่านเนี่ยนะครับ วันที่3มันถึงจะผ่านนะ แล้วก็หลงด้วยนะ ต้องบอกเทคนิคไว้อย่างนะ ดันเจี้ยนนี้นะ เขาทำได้กวนอารมณ์มากนะ มัน ทางมันเหมือนกันนะ บางทีคุณ เหมือนกับคุณจะไป มันต้องเดิน quest นะ คือไปเก็บไอ้ ลูกสีเขียวๆนะ เพื่อเปิดประตูให้ไปต่อไปได้นะ แล้วก็ถ้าคุณลงมานะ คุณดูซ้ายดูขวานะ บางทีมันเหมือนกันเลยนะ ผมไปดูคลิปของพวกฝรั่งเขานะ บางคนหลงในนี้เป็นชั่วโมงก็มีครับ ผมเองก็ หลงเป็นชั่วโมงนะ ตอนที่ผมเข้าครั้งแรกนะ คุณต้องดูให้ดีนะครับ จำทางให้ได้นะ คุณจะไปซ้ายก็ไปซ้ายก่อนนะ ออกมา คุณต้องดูทางนะให้ดีนะว่ามันเป็นทางไหนนะ แต่ถ้าคุณดูตามคลิปผมอะ คุณไม่หลงแน่นอนนะ แต่ดันเจี้ยนเนี้ยต้องบอกไว้ก่อนนะ ยาวมากนะครับ ยาวมากนะ ผมจะขออธิบายแต่ช่วงต้นๆแล้วก็เทคนิคอะไรหน่อยกัน คุณดูไปตาม คลิปของผมแล้วกันนะ รับรองคุณผ่านได้แน่นะ จนถึง บอสที่เป็นยักษ์ตาเดียวนะ เขาเรียก Cyclops นะ ยักษ์ตาเดียวนะครับ คุณก็จะได้หัวได้ของอะไรมา แล้วก็ในดันเจี้ยนนี้ ตามพวกโถพวกอะไรเนี่ย เขาจะมีของอยู่นะ เทคนิคนะ ถ้าคุณมีเวลานะ คุณก็ฟันโถไปเรื่อยกัน แต่ในคลิปเนี้ยผมรีบนะ ผมอยากจะผ่านให้ได้ ผมเข้ามาหลายรอบแล้วผมเลย แล้วก็จะทำคลิปให้พวกคุณดูด้วย ผมก็ ไม่เน้นไปฟันโถฟันอะไรมากนะ แต่ถ้าคุณมีเวลาคุณก็ ฟันโถฟันอะไรไปเรื่อยนะ แล้วก็มันจะมีโต๊ะซ่อมอาวุธอยู่นะ คุณก็คอยซ่อมมากันนะครับ พอคุณเจอนะ โอ้โห มอนมหาศาลเลยนะครับ แล้วก็ตีแรงนะบางทีมันรุมเรานะ โอ้ตายคาที่เลยตายแล้วหัวร้อนเลยนะบางทีมันต้องย้อนกลับมาใหม่นะ มาเกิดตรงลูกไฟนะวิ่งกลับไปวิ่งไปวิ่งมาหลงอีกนะ ครับคุณดูเนี่ย ดูตามคลิปเนี่ยคุณไม่หลงแน่นอนนะครับ เขาจะมีเทคนิคนะประตูมันจะถูกเหมือนกับเวทกั้นไว้นะคุณเห็นไหมอย่างเงี้ย มันบางอย่างนะก็ต้องไปปลดล็อกไอ้คือว่าไป เก็บไอ้ลูกสีเขียวๆนะเพื่อว่าปลดล็อกประตูนะบางทีมันจะเงื่อนไข1 2เงื่อนไข3เงื่อนไข4เงื่อนไขอ่ะคุณก็ ดูตามคลิปไปกันบาง เงื่อนไขก็ อาจจะต้องตีนะพวก monster นะหน้าประตูนะมันก็จะปลดล็อกประตูนะครับคุณดูไปตามคลิปกันนะมาคราวนี้ผมจะมาทางนี้นะคุณก็ดูไปเรื่อยคุณไล่ดูตามผมนะ ครับบางช่วงผมอาจจะไม่พากเลยนะเพราะคลิปยาวมากเลยผมต้องบอกไปก่อนนะ ผมจะแบ่งคลิปเป็น สักประมาณ 2-3 ตอนนะผมทำตอนเดียวไม่ไหวเพราะว่ามันยาวมาก ดันเจี้ยนนี้นะใช้เวลานะ ขนาดว่าเข้าบ่อยๆนะผม ก็แบบที่ผมกล่าวข้างต้นนะผมเข้า 2-3 ครั้งนะจนจำทางได้นะ ผมยัง โอ้โหบางทีก็หลงอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ใช้เวลานะอย่างน้อยๆนะชั่วโมงมีแน่ครับ ชั่วโมงมีแน่ๆนะขนาดว่า ผมไปปรับให้เลือดมอนมาลงเหลือครึ่งหนึ่งนะ คราวนี้ไอ้พวกตามโรงมันก็จะมีของอยู่นะใครที่เล่นใหม่ๆนะ คุณก็สามารถมาเก็บได้แล้วก็พวกถ้วยโถอะไรโต๊ะเตอะอะไร สามารถเอาอาวุธตีได้นะแล้วก็เขาจะมีของอยู่นะแล้วก็เข้าดันเจี้ยนเนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนนะให้คุณพกเลือดมาเลยนะ 50-60 ขวดพกมาเลยนะครับถ้าขวดเล็กนะ ครับถ้าขวดใหญ่ก็สัก 40-50 พกมาเลยนะให้คุณไปฟาร์มขวดเลือดมาก่อนนะ เพราะไม่งั้นคุณไม่ไหวแน่นะลำพังผ้าพันแผลนะไม่ทันนะเวลา มันรุมนะแล้วก็ ไอ้ระเบิดหัวกะโหลกที่ปาไปแล้วนะมันจะเป็นหัวกะโหลกนะช่วยเรายิงอ่ะอันเนี้ย เนี่ยคุณดูนะครับ อันนี้ใช้ไอ้ตัว ไอ้ฮุกนะดึงขึ้นมานะแล้วก็มาเก็บลูกเขียวนะมันจะเป็นหนึ่งเงื่อนไขนะครับ แล้วก็คุณดูตามคลิปไปนะ แล้วก็โดดลงมาเลยนะ แล้วก็ที่ผมบอกอ่ะ ให้พกยามาเยอะๆนะมียาอะไรบ้างครับกินมันเข้าไปนะเพราะคุณต้องเจอมอนรุมนะครับ แล้วก็เขาตามนะบางทีตามแบบโอ้โห ตามจนแบบ น่าโมโหบางทีนี่ ดูขนาดผมปรับให้มันเลือดมาเหลือ 50% นะ ยังตีมัน 3-4 ทีนะกว่าจะตายนะ แต่ถ้าไอ้พวกนี้ไอ้พวกถึกๆอย่างเงี้ยนะครับเขาจะมีของ drop อยู่นะคุณก็เก็บแล้วกัน แล้วก็อันไหนไม่จำเป็นก็ให้คุณย่อยทิ้ง ไม่ใช่ย่อยทิ้งดิมันเกมนี้มันยังย่อยในกระเป๋าตัวเองไม่ได้นะมันต้องไปย่อยที่บ้าน ก็ให้คุณทิ้งไปเลยนะครับคุณเห็นไหมจะเจอฝูง monster นะ จะเข้ามาทันทีเลยให้คุณปาไอ้ตัวหัวกะโหลกเนี่ยช่วยคุณนะ ครับแล้วก็ ค่อยฝ่าไปนะเล่น dungeon นี้ต้องใจเย็นๆนะ แต่ถามว่าของดีมากไหม ของตามกล่องก็ไม่ค่อยดีมากนะแต่ว่า ไอ้ของที่บอสดีอยู่นะผมได้ไม้เท้ากับ กระดาบมาอันหนึ่งไม้เท้าก็โอเคนะ แต่ผมเกมนี้ผมใช้อาวุธอะไรนะดูมันก็พอๆกันนะขนาดว่า เราอัปเกรดแล้วนะก็เห็นตีอย่างนั้นนะหรือว่าผมจะไปปรับ perk ไม่ถูกก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่าใช้แล้วมันก็พอๆกันนะตีมอน มันก็ยังตายยากหรอกเหมือนเดิมนะแต่ที่มันไม่เปลี่ยนแปลงคือมันตีเราแรงนะ ผมปรับให้มันตีไอ้ตีเราปกติด้วย ผมไม่ได้ปรับให้มันตีเบานะแต่ว่าผมปรับแค่ให้เลือดมันเบานะ คุณดูมาตามทางอย่างนี้นะ มาตามทางแบบที่ผมทำไปเรื่อยเลยนะครับ เดี๋ยวบางช่วงผมอาจจะข้ามไปนะอาจจะไม่มีเสียงผมนะแต่ว่าคุณก็ดูไปแล้วกันนะไล่ดูไปค่อยๆใจเย็นๆนะแล้วก็เทคนิคอย่างนะตรงที่กระดูกมันออกมาเยอะๆนะ คุณเห็นไหมที่ผมตีเนี่ยมันจะเป็นบ้านมันนะถ้าคุณไม่ตีนะมันจะออกมาไม่หยุดเลยนะคุณต้องมาตีบ้านมันให้พังนะครับเขาก็จะไม่ออกมานะครับ เข้าประตูนี้นะคุณออกแล้วก็ดันเจี้ยนนี้นะคุณต้องมีกุญแจนะ ไม่งั้นคุณเข้ามาไม่ได้นะกุญแจ เปิดโถงร้างนะ รีเวลอะไรเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่คุณเล่นตาม quest ไปเรื่อยมันก็จะได้กุญแจปลดล็อกมานะ สำหรับท่านใดที่เล่นใหม่ๆนะ แล้วก็อาจจะเข้าตัว dungeon นี้ไม่ได้นะให้คุณเดิน quest นะพวก NPC นะที่ว่า ในบ้านเราอะนะให้ครบก่อนนะเขามีกี่คนนะประมาณ 6-7 คนนะ NPC อะที่ว่า ขายของให้เราแล้วก็ทำไอ้พวกโต๊ะ craft เนี่ยให้คุณเดิน quest ให้เสร็จก่อนนะแล้วก็มันจะมีอยู่ quest ผมจำชื่อ quest ไม่ได้นะของไอ้ตัว พ่อมดอะไอ้แม่มดอะไรอะในบ้านเรานะ พอคุณผ่านเสร็จนะมันจะเป็นโถงร้างอะใกล้ๆจุดเกิดเราอะนะมันจะเป็นอยู่ quest นึงอะนะครับคุณให้คุณเดิน quest ของไอ้ตัวแม่มดตัวนี้ก่อนนะที่ว่ามันเป็นพวก craft ไอ้ของเวทของอะไรของเราเนี่ยนะแล้วก็ เดี๋ยวคุณจะได้กุญแจตัว dungeon นี้มานะครับแล้วคุณค่อยมาเข้านะ มันก็จะสามารถเข้าได้นะพอคุณมีกุญแจแล้วคุณให้เอาติดตัวมานะไม่งั้นคุณจะเข้า dungeon ไม่ได้นะกุญแจนี้ใช้ได้ตลอดนะ ใช้ได้ตลอดแต่ถ้าเกิดมันหายไปมันก็ craft ได้เหมือนกันนะแต่ก่อนอื่นคุณต้องไปปลดล็อก quest ก่อนนะครับต้องขอโทษทีผมจำชื่อ quest ไม่ได้นะแล้วก็ เนี่ย ตามโถตามอะไรมันก็จะมีของอยู่คุณดูตามคลิปผมเลยนะ แล้วก็เหตุ ผมต้องขอพูดอีกครั้งนะที่ผมไม่ทำให้มันจบในคลิปเดียวนะเพราะว่าโหมันยาวมากนะที่ผม อัดตัวเกมมานะถ้าผมมาลงทีเดียวอ่ะ เดี๋ยวไอ้ตัวโปรแกรม ไอ้ Vegas Pro ผมไอ้ตัว Sony อ่ะตัว render วิดีโอมัน crash นะครับบางทีถ้าวิดีโอยาวมากกลัวมัน crash นะ crash เนี่ยเซ็งเลยนะนานไม่พอนะ crash อีกนะ มันไอตัว Vegas Pro ผมเป็นรุ่นเก่าด้วยนะแล้วก็ CPU ผมมันไม่ถึงกับแรงมากนะมันก็ใช้เวลาหน่อยถ้าวิดีโอยาวๆนะ แล้วก็เกิดว่าพอใกล้เสร็จอย่างนี้แหม crash นี่เซ็งเลยนะสำหรับท่านใดที่เคย render วิดีโอก็จะทราบดีนะผมเลยขอแบ่งเป็นสัก 2-3 ตอนแล้วกันนะ แต่พยายามจะลงให้เสร็จภายใน 2-3 วันนี้นะเผื่อใครจะดูได้ดูรวดเดียวให้จบนะ แต่ถ้าท่านใดที่อาจจะดู ของผมแล้วก็มันไม่จบแค่คลิปเดียวอ่ะคุณที่เหลือคุณก็ลองเดิน quest เองก่อนก็ได้นะ มัน จะมีอยู่ด่านหนึ่งอ่ะหลังจากคลิปนี้จบไปอ่ะมันจะมีอยู่ คือมีอีกช่วงอ่ะของปราสาทนะไอ้ตัวคุณต้องเข้าอ่ะเป็นถ้ำอยู่ข้างๆอ่ะประมาณ 7-8 ถ้ำนะเข้าไปนะเพื่อไปเก็บไอ้ลูกเขียวๆนะ เดี๋ยวยังไงคลิปเนี้ย ผมไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกทีนะ นี่เดี๋ยวผมจะปล่อยคลิปไปเลยนะครับคุณก็ดูตามไปกันนะครับเราไม่ลงแน่นอนนะในช่วง2ช่วงแรกนะ ผมจัดว่าให้มันเป็น2ช่วงแรกแล้วกันนะตรงเนี้ยตรง ลูกไฟเนี่ยให้คุณโดดข้ามนะโดดข้ามนะครับ ของผมตกอยู่นะ ระวังตกนะครับแล้วด้านขวาเนี่ยจะมีของนะครับมียามีอะไรนะอันไหนไม่จำเป็นก็ลบไปเลยนะ ไอ้ของที่มันหาได้ง่ายๆคุณลบทิ้งไปเลยไม่งั้นมันหนักกระเป๋านะ เพราะว่าในดันเจี้ยนนี้ของมันเยอะนะครับ ของมันเยอะไอ้อันไหนที่เราพอหาได้จากที่อื่นก็ลบมันทิ้งไปนะไม่จำเป็นนะ ที่ต้องเก็บไว้มันรกกระเป๋าเปล่าๆนะครับแล้วก็อันเนี้ยขึ้นมาเนี่ย <coughs> ผมตกอยู่นะมันจะมีไอ้ตัว ที่เกี่ยวคอนะอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นคีย์บอร์ดก็กด E นะ ระวังตกนะครับ เนี่ยผมตกนะ ตกก็ไม่เป็นไรขึ้นมาใหม่ได้นะครับ เนี่ยนะขึ้นมาใหม่ แล้วก็ใครที่เล่นใหม่ๆนะจำเป็นมากเลยนะคุณต้องไปปลด perk นะ อัปเกรด perk นะที่ว่าโดด2ครั้งนะโอ้ไม่งั้น งานหยาบเลยนะถ้าคุณโดด2ครั้งไม่ได้นะบางทีคุณจะเกี่ยวของไม่ได้นะครับ คุณต้องไปปลดล็อก perk ซะนะครับ ใครที่ว่าใส่ perk ไปแล้วก็ไม่มีโดด2ชั้นนะให้คุณไป reset ตัว perk ใหม่นะ แล้วก็ reset ที่ไอ้ลูกไฟที่บ้านนะ คุณก็ปรับให้โดด2ชั้นได้นะโหไม่งั้น การเล่นเกมนี้ของคุณมันจะยากเลยนะ คุณต้องโดด2ชั้นให้ได้นะแล้วก็คือกด space bar 2ทีแล้วโดด2ชั้นนะแต่ว่าถ้าไม่ปลดล็อก perk นะ ต่อให้กด space bar 2ครั้งนะก็ไม่โดด2ชั้นนะครับคุณต้องไปปลดล็อกก่อน นะครับ เพราะว่าเกมนี้สำคัญเลยนะไอ้โดด2ครั้งเนี่ยไว้ข้าม ไอ้ห้วย หนองคลองบึงอะไรเงี้ยแล้วก็ทำ quest อย่างนี้นะเนี่ยมันจะมีปุ่ม บางเงื่อนไขก็จะเป็นสวิตช์อย่างนี้นะ ก็เนี่ยมากดนะตรงนี้สำคัญนะคุณดูตามผมนะ ดูตามผมนะ ถ้าใครงงก็ย้อนดูแต่ต้นก่อนก็ได้นะ มันจะมีซ้ายมีขวานะคุณดูตามผมนะ ให้ลงมาตามนี้นะครับ เกมมันดันเจี้ยนนี้มันทำได้กวนอารมณ์นะเพราะว่ามันโอ้โหซ้ายขวามันเหมือนกันเลยนะ ไอ้ตัวนี้จริงๆเขาโหดนะครับเลือดเขาเยอะนะ ระวังให้ดีครับคุณจะโดนลุมทันทีนะ ถ้ามีไอ้หัวกะโหลกเนี่ยก็ให้เขา ออกมาช่วยได้นะโดยการป่านะ เดี๋ยวผมจะปล่อยคลิป เลยกันนะคุณก็ดูให้จบกันนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตอน2ตอน3นะจนจบ quest เลยนะ แล้วก็ผมรับประกันได้เลยนะท่านใดที่ยังเล่นเกมนี้ไม่จบนะและไม่เคยลง dungeon นี้นะ ก่อนถึงห้องบอสนะคุณจะเข้าไม่ถูกครับ มันเป็นอะไรที่ แบบคิดไม่ถึงนะ ผมวนหาตั้งนานนะมันเข้าห้องบอสยังไงวะ ผมก็ว่ามันต้องไปปลดล็อกอะไรนะโอ้โหจริงๆมันเป็นวิธี ที่ง่ายนะแต่ว่าคิดไม่ถึงนะเกมมันก็ ทำได้กวนอารมณ์ดีนะ เดี๋ยวคุณดูตอนคลิปต่อไปกันนะ ในหีบนี้มันจะมีของอยู่นะครับ แล้วก็ต้องบอกอย่างนะเนี่ย พอเราตีมอนตรงนี้เสร็จนะมันจะปลดล็อกเลย ปลดล็อกไอ้ประตูนะเงื่อนไขถ้าคุณมาทำตรงนี้ก่อนก็ คุณก็ย้อนกลับไปเก็บลูกเขียวๆใหม่ก็ได้นะเกิดบางทีคุณมาทางนี้ก่อนนะแต่ให้ดีคุณดูเก็บ quest ผมนะเทียบไปแล้วก็ ดูซ้ายดูขวาให้ดีระวังหลงนะ ระวังหลงนะ ปลดหรือเปล่าอ๋อไม่ได้ปลดนะบางเงื่อนไขนะมันก็จะตีมอนหมดนะมันก็จะปลดล็อกนะอันนี้ไม่ใช่ผมจำผิดนะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆจนจบแล้วกันนะผมก็กะว่าจะ พูดสักหน่อยหนึ่งกลายเป็นพูดยาวเลยนะ ยังไงขอให้เล่นเกมนี้สนุกนะเกมนี้จริงๆยากนะครับ แต่ว่าสนุกนะแล้วก็เล่นได้ยาวๆเลยนะเพราะว่า โอ้โหมันเป็นแมปมันใหญ่มากนะแล้วก็รายละเอียดเยอะนะมี dungeon ลับ dungeon ไม่ลับ นะครับมี ทำ quest นะปลดล็อกของนะแต่ว่ามันก็จะเสียอยู่นิดนึงอะมัน บางทีเหมือนกับเราต้องมุ่งหน้าทำ quest นะอย่างเดียวเลยนะบางทีตัวละครเราบางช่วงก็ไม่พร้อมนะ ไม่พร้อมก็ต้องค่อยๆเล่นไปฟาร์มไปศึกษาไปกันนะเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็คลิป2คลิป3เดี๋ยวผมจะรีบนะไม่เกิน วันนี้พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับ เดี๋ยวไว้จบนะครับ ไม่จบลงนะครับ